ผู้ที่ตระหนกและวิตกอย่างใหญ่หลวงยิ่งกว่าพิพิธพรหลายเท่า คือประมุต รองผู้อำนวยการ รักษาราชการในตำแหน่งประมุขของบราโบ ประมุตมิได้คาดฝันว่ามหาเศรษฐีนักธุรกิจการเมืองผู้นั้น จะกล้าละเมิดข้อตกลงระหว่างเขากับพิพิธพร ข้อตกลงลับที่สุดนั้นทำไว้ก่อนหน้านั้นหลายปีแล้ว เป็นที่รู้กันระหว่างเขาและพิพิธพรว่า ทั้งสองจะต้องเล่นบทบาทของคนไม่รู้จักกัน และจะต้องไม่มีการติดต่อกันโดยตรงอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าสถานการณ์จะวิกฤตเพียงใด ทั้งสองฝ่ายได้วางวิธีการติดต่อกันทั้งในยามปกติ และในยามคับขันเอาไว้แล้วอย่างแนบเนียน แต่แล้วพิพิธพรก็เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงนั้นเสียเอง ประมุต หวนระลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพิพิธพร มันเริ่มต้นด้วยความบังเอิญแท้ๆเมื่อหลายปีมาแล้ว เขามิได้คาดฝันว่า ในเที่ยวบินจากกรุงเทพมหานคร ไปซีแอตเทิลกลางดึกคืนนั้น ชายหนุ่มคนที่นั่งคู่กับเขาไปในชั้นที่หนึ่งบนเครื่องบินเครื่องมหึมาเครื่องนั้น จะเป็นด็อกเตอร์พิพิธพรทรัพย์สลึงคารเสถียร มหาเศรษฐีนักธุรกิจการเมืองนม หัวเบี้ยผู้ถือถุงเงินของพรรคการเมืองใหญ่ ที่กำลังมีอิทธิพลอยู่ในบ้านเมือง และพอรู้จักกันแล้วก็ดูเหมือนว่า ทั้งคู่จะต้องชะตากันในที ประมุตไม่เคยดื่มและคุยสนุกกับใครเหมือนกับพิพิธพรในคืนนั้น พนักงานต้อนรับ ซึ่งเป็นที่เห็นได้ชัดว่า รู้จักพิพิธพรเป็นอย่างดี เปิดแชมเปญชั้นยอดขวดแล้วขวดเหล้าให้ทั้งสองคนดื่ม มิหนำสำยังกำนันเขาและพิพิธพรด้วยคอนยักษ์อย่างดีอีกคนละหนึ่งขวด ก่อนที่เขาและมหาเศรษฐีหนุ่มจะลงจากเครื่องบินอีกด้วย เมื่อถึงซีแอตเทิลในตอนเช้าวันนั้น แทนที่จะเดินทางต่อไปยังกรุงวอชิงตัน เพื่อดูงานตามคำเชิญของรัฐบาลสหรัฐ ประมุตยอมรับข้อเสนอของมหาเศรษฐีหนุ่ม โดยเปลี่ยนแผน โดยเดินทางกับพิพิธพร ไปยังลอสแองเจลิส โดยรถยนต์นั่งคันใหญ่ ที่มหาเศรษฐีหนุ่มเช่าและขับเอง กว่าจะถึงลอสแองเจลิส ทั้งสองคนก็รักกันยิ่งกว่าพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน ประมุตได้รับการปรนนิบัติและเอาอกเอาใจอย่างที่ไม่เคยมีใครทำกับเขามาก่อนไปตลอดทาง และโดยที่ประมุตมิได้คาดฝันอีกเหมือนกัน พิพิธพรชวนเขาให้เดินทางต่อไปยังลาสเวกัส สวรรค์บนดินของผู้ที่นิยมสุรา นาลี ภาชี และกีฬาบัตร เป็นครั้งแรกที่ประมุตรู้จักคาสิโน และด้วยเงินของผู้อื่นคือพิพิธพร ก่อนจะแยกกันไปขึ้นเครื่องบินไปวอชิงตัน ประมุตจำได้ว่าในกระเป๋าของเขามีดอลลาร์สดๆที่ได้จากการชนะพนันในคาสิโนอยู่ถึงหนึ่งหมื่นเหรียญ ประมุตมิได้ไปแต่เงินเท่านั้น เมื่อถึงกรุงเทพมหานคร เขาจึงรู้ว่าเขาได้กามโรคจากโสเภณีอเมริกันชั้นสูงติดตัวไปด้วย เคราะห์ดีที่มันเป็นกามโรคเชื้ออ่อน รักษาเพียงไม่นานก็หาย ที่สำคัญกว่านั้นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตต่อมาของประมุตคือเขากลายเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในธุรกิจของดอกเตอร์พิพิธพร ประมุตรู้มาตั้งแต่ต้นว่ายาที่พิพิธพรผลิตและขานั้นคือยาบ้า แต่ดุษฎีบัณฑิตมหาเศรษฐีหนุ่มกล่อมเขาเสียจนเขายอมเชื่อว่า บาปอันจะเกิดแต่ธุรกิจขายาบ้านั้นน้อยกว่าการผลิตและจำหน่ายเฮโรอีนหรือโคเคนในขณะที่ทำรายได้มหาศาลให้ไม่น้อยกว่ากัน นอกจากนั้นวิธีการผลิตที่เขาใช้อย่างง่ายและแนบเนียน ยากแก่การตรวจสอบหรือสืบสวนของเจ้าหน้าที่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นและเป็นเหตุให้ประมุตตัดสินใจที่จะรับเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจนั้นก็คือ ส่วนแบ่งอันสม่ำเสมอที่จะประกันความเป็นเศรษฐีของเขาเป็นการถาวรหรือตราบที่เขายังเป็นเจ้าของหุ้นอยู่ เงินในบัญชีธนาคารของประมุตที่เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเดือนละเป็นแสนแสนพิสูจน์ความจริงใจและฝีมือธุรกิจของพิพิธพรและต่อมาประมุตก็ไม่รู้สึกผิดสังเกตหรือสะดุ้งสะเทือนอย่างใดเมื่อพิพิธพรเรียกร้องเอาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการเมืองจากเขาโดยอ้างว่านำไปใช้ในการส่งเสริมหรือสร้างเสริมความมั่นคงทางธุรกิจการค้าของเขา ในตำแหน่งและหน้าที่ของประมุตเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารลับเหล่านั้นตลอดเวลาไม่เป็นการยากเย็นอย่างใดสำหรับเขาที่จะลอบคัดลอกข้อมูลข่าวสารลับเหล่านั้นไปส่งให้พิพิธพรโดยช่องทางและวิธีการปกปิดที่ทั้งสองร่วมกันวางแผนไว้ก่อนแล้ว ธุรกิจลับของคนทั้งสองดำเนินมาด้วยความราบรื่นและก้าวหน้า จนกระทั่งถึงวันที่ประมุขได้ยินชื่อยุทธการดับดาว โดยหน้าที่ ประมุข รับผิดชอบด้านธุรกิจของบราโว และไม่มีส่วนรู้เห็นรับผิดชอบหรือสั่งการด้านปฏิบัติการหรือยุทธการ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการหรือศูนย์สาม ขึ้นตรงกับประมุขของบราโว แต่โดยตำแหน่ง ประมุขมีส่วนต้องรับทราบแผนงานด้านปฏิบัติการ หรือยุทธการของสำนักงานด้วย ในการประชุมระดับบริหารของบราโวครั้งหนึ่ง เส ผู้ดำรงตำแหน่งประมุขของบราโว แจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงการที่ที่ประชุมกรรมการ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้อนุมัติให้บราโวดำเนินยุทธการดับดาว เพื่อสืบสวนพฤติการของบุคคลสำคัญของประเทศบางคน ที่กำลังต้องสงสัยว่าทำธุรกิจ อันอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ เช่นเดียวกับในการประชุมระดับบริหารเช่นนั้นทุกครั้ง ไม่มีรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับยุทธการนั้นทั้งสิ้น เป็นที่รู้กันว่า ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองลับสูงสุดแห่งชาติแห่งนั้น เป็นผู้รับผิดชอบสั่งการและกำกับดูแลการสืบสวนโดยตรง หน่วยงานอื่นในบราโวมีหน้าที่เพียงให้ความสนับสนุน แต่หลังจากที่พยายามสดับตับฟังจากกระแสข่าวต่างๆ โดยเฉพาะภายในบราโวเอง ประมุขก็ได้ระแคะระคายด้วยความตระหนกอย่างยิ่ง ว่ายุทธการดับดาวนั้นมุ่งสืบสวนพฤติการของนักการเมืองระดับรัฐมนตรีบางคน ที่หาประโยชน์โดยธุรกิจอันผิดกฎหมาย และโดยได้รับความร่วมมือสนับสนุน จากข้าราชการประจำระดับสูง บางพวกบางกลุ่ม ความพยายามที่จะหารายละเอียดของยุทธการดับดาว ไม่เป็นผลสำเร็จ ยุทธการนั้นเป็นงานลับที่สุดอีกชิ้นหนึ่งของบราโว ที่เฉพาะผู้เกี่ยวข้องอย่างแท้จริงเท่านั้น หรือมิฉะนั้น ก็จะต้องเป็นประมุขของบราโวเอง จึงจะล่วงรู้รายละเอียดของการปฏิบัติงานได้ ประมุขตระหนักว่า ตนเป็นรองผู้อำนวยการอาวุโส และหากเกิดอะไร อันเป็นเหตุให้เส ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ประมุขได้ เขาจะต้องได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขไปพลางก่อนอย่างแน่นอน จนกว่าเส จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อีก ตามแผนอันแนบเนียนที่เขาร่วมกันกับพิพิธพรวางไว้นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเสจะเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น เป็นที่ตกลงกันว่า เสจะเพียงแต่ได้รับบาดเจ็บ จนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ไปชั่วระยะหนึ่ง นานพอที่ประมุขจะได้รักษาการแทน และสามารถเข้าถึงรายละเอียดของยุทธการดับดาวเท่านั้น ประมุตไม่มั่นใจในตัวเอง และยังไม่กล้าพอที่จะถึงกับคิดสังหารนายพลเสนาธิการแห่งกองทัพบกผู้นั้น เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนขับรถบรรทุกคันมหึมาคันนั้น รู้แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นหลายแรงเกินกว่าที่ตั้งใจ พิพิธพรเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียวในอุบัติเหตุนั้น มหาเศรษฐีนักธุรกิจการเมืองหนุ่มผู้นั้น เป็นผู้จัดหา หรือจ้างวานคนขับและรถยนต์บรรทุก และเป็นที่เข้าใจกันด้วยว่า พิพิธพรจะต้องดำเนินการเกี่ยวกับการปกปิดความลับ เรื่องอุบัติเหตุนั้นทั้งหมดด้วย หน้าที่ของประมุตมีแต่เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับธนุษและลำเพา ซึ่งเขารู้ว่าได้รับมอบหมายจากเส ให้สืบสวนเรื่องเกี่ยวกับยุทธการดับดาว ประมุตยอมรับกับตนเองว่า ฝีมือของเขาอ่อน และเขาทำงานพลาด และไม่สามารถที่จะรีดเอาความจริงเกี่ยวกับยุทธการดับดาวจากธนุษหรือลำเพาได้ ไม่ว่าจะด้วยการใช้ชุดปฏิบัติการของบราโวเอง หรือโดยใช้โจรอาชีพก็ตาม แต่พิพิธพรก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จยิ่งไปกว่าเขาเท่าใดนัก ถึงแม้ว่าในที่สุด คนขับรถยนต์บรรทุก ผู้เป็นลูกโซ่สำคัญในคดีอุบัติเหตุ จะถูกกำจัดไปแล้ว แต่ตำรวจยังไม่ล้มเลิก และติดตามหาร่องรอยของคดีอยู่ จนหลอนถึงเขาต้องใช้อิทธิพลทางการเมืองเข้าไปยับยั้ง บัดนี้ที่ทำให้ประมุตวิตกอย่างยิ่งก็เพราะว่า ดูเหมือนพิพิธพรเอง จะสิ้นความสามารถที่จะควบคุมตัวเองไว้ได้เสียแล้ว ประมุตหยิบสมุดบัญชีธนาคารของเขาออกมา และตรวจสอบตัวเลขแสดงจำนวนเงินในบัญชีอีกครั้งหนึ่ง เขายังรู้สึกเสียดาย และอยากจะให้ธุรกิจที่เขาลงทุนร่วมกับพิพิธพร ดำเนินต่อไปอีก แต่ประมุตก็รู้ว่าถึงหากธุรกิจนั้นจะมีอันเป็นต้องชะงักหรือล้มเลิกไป เงินก้อนมหาศาลที่เขามีอยู่ในธนาคารนั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาอยู่ต่อไปได้ด้วยความสุขสำราญจนตลอดชีวิต แม้จะไม่ทำงานหรือรับราชการเลยก็ตาม ประมุตสรุปว่า ฝันของเขาที่จะอยู่ต่อไปจนตลอดชีวิตนั้น จะต้องเป็นความจริง และเขาจะยอมให้อะไร หรือผู้ใด มาทำลายฝันนั้นไม่ได้เป็นอันขาด และถ้าหากพิพิธพร จะเป็นผู้ทำลายฝันของเขา พิพิธพรนั่นแหละ ที่จะต้องถูกทำลายเสียก่อนโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช้าวันนั้น ด็อกเตอร์พิพิธพรทรัพย์สลึงคารเสถียร เดินลงจากคฤหาสน์หลังใหญ่โตมโหฬารของเขา โดยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ตามปกติในตอนเช้าเช่นนั้น เขาควรจะเดินทางไปยังโรงงานพิพิธฟาร์มาซิวติคอลของเขา เพื่ออำนวยการผลิตยาและเวชภัณฑ์ แต่เขารู้ว่าในวันนั้น โรงงานที่ผลิตยาบ้าหยุดทำงานแล้วอย่างเด็ดขาดตามคำสั่งของเขา ในวันและคืนก่อนนั้น เขาได้เป็นผู้อำนวยการยุติ และขนย้ายยาที่ผลิตแล้วไปยังโรงเก็บที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยตนเอง จนเสร็จเรียบร้อย และแน่ใจว่าไม่มียาหรือส่วนประกอบของยาเหลืออยู่แม้แต่เล็กน้อย ไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้อีกที่โรงงานนั้น เขาอยากจะอยู่ห่างโรงงานสักระยะหนึ่ง ปล่อยให้โรงงานผลิตยาและเวชภัณฑ์ชนิดอื่นไปสักระยะหนึ่ง คอยจนกระทั่งเหตุการณ์สงบ และกลับเป็นปกติแล้ว จึงค่อยกลับไปดำเนินการใหม่ ในวันว่างเช่นนั้นไม่มีอะไรดีกว่ากลับไปยังสนามกอล์ฟ เพราะนอกจากจะได้ออกกำลังและหย่อนใจแล้ว ที่นั่นเขายังอาจจะมีโอกาสได้พบกับคนสำคัญ ทั้งในวงราชการและธุรกิจ และได้เสริมสร้างฐานะของเขาให้มั่นคงต่อไปอีกด้วยสัมพันธภาพนั้น พิพิธพรตั้งใจจะเลือกเฟอร์รารี่สีแดงของเขาเป็นพาหนะสำหรับวันนั้น รถยนต์สปอร์ตคันนั้นเป็นของหวงที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิตของเขา มหาเศรษฐีหนุ่มใช้มันน้อย แต่จอดมันเอาไว้สำหรับชื่นชมมากกว่า ถนนและทางหลวงในเมืองไทย ไม่เหมาะสำหรับรถสปอร์ตราคาแพงอย่างนั้น เขาไม่สามารถจะขับมันให้เร็วอย่างใจ เพราะสภาพการจราจรไม่อำนวย พิพิธพรเคยนำไปขับขี่ที่สนามประลองความเร็วครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องตัดสินใจเลิกไม่นำมันไปอีก เพราะปรากฏว่า นักขับรถยนต์อื่นๆหยุดขับ และหันมาลุมล้อมดูเฟอร์รารี่ของเขา เหมือนกับมันเป็นของประหลาดมหัศจรรย์ชิ้นล่าสุดของโลก ดุษฎีบัณฑิตนักธุรกิจการเมืองนม เปิดประตูรถ แล้วก็เปลี่ยนใจ เขายังไม่รู้สึกปลอดโปร่งพอที่จะขับรถยนต์คันโปรดของเขา พิพิธพรหันไปทางปอร์เช่สีควันบุรี ที่จอดเคียงข้างเฟอร์รารี่อยู่ แล้วถามชายหนุ่มผู้ดูแลรถยนต์ในเครื่องแบบสีน้ำเงินว่า สภาพเป็นยังไงเรียบร้อยหรือเปล่า ดีเยี่ยมครับนาย เพิ่งกลับมาจากอู่เมื่อวานนี้เอง ชายหนุ่มตอบ พลางก้มศีรษะ เขาเปิดประตูให้นายเข้าไปนั่งในที่คนขับ แล้วก็ปิดประตูให้ด้วยท่าทางนอบน้อม พิพิธพรหมุนกุญแจเดินเครื่องรถยนต์ เขาปล่อยให้เครื่องยนต์เดินอยู่ประมาณหนึ่งนาที แล้วจึงเข้าเกียร์ และนำปอร์เช่คันนั้นแล่นออกจากโลกรถ เข้าสู่ถนนใหญ่หน้าบ้าน ชายหนุ่มในเครื่องแบบสีน้ำเงิน มองตามรถยนต์และผู้ขับไปจนลับตา แล้วจึงล้วงกระเป๋าหยิบเอาวัตถุอย่างหนึ่ง รูปร่างคล้ายรีโมทคอนโทรลสำหรับบังคับเครื่องรับวิทยุออกมาถือ และมองวัตถุชิ้นนั้นเฉยอยู่ ครู่ต่อมา เขาจึงดูนาฬิกาที่ข้อมือของเขา แล้วกดปุ่มสีแดงบนวัตถุคล้ายรีโมทคอนโทรลอันนั้น โดยที่พิพิธพรไม่รู้และไม่มีโอกาสจะรู้ เครื่องรับวิทยุขนาดจิ๋วที่ซ่อนอยู่ในกระโปรงท้ายรถยนต์ของเขา รับสัญญาณจากรีโมทคอนโทรลอันนั้น ซึ่งเชื่อมวงจร และทำให้เครื่องจุดถ่วงเวลา ที่ต่ออยู่กับเชื้อปะทุและดินระเบิด หนักครึ่งกิโลกรัมเริ่มทำงาน ห้านาทีต่อมา ขณะที่พิพิธพรกำลังเปลี่ยนเกียร์เพื่อลดความเร็ว ก่อนเลี้ยวที่แยกถนนหนึ่ง กับระเบิดอันทรงอานุภาพหลายแรงนั้นก็ระเบิดสนั่นขึ้นครั้งหนึ่งและครั้งเดียว ผู้เห็นเหตุการณ์ที่รอดชีวิต ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เห็นเปลวไฟใหญ่ ลุกวาบขึ้นที่รถยนต์คันนั้น พร้อมกับเสียงระเบิดสนั่นจนแก้วหูแทบแตก ชิ้นส่วนของวัตถุไม่ปรากฏชนิด ซึ่งคงรวมทั้งส่วนที่เคยเป็นร่างของดอกเตอร์พิพิธพรทรัพย์สลึงคารเสถียร ปลิวว่อนออกมา และกระจายออกเป็นวงกว้าง เมื่อรถยนต์ดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุ ไฟยังลุกอยู่ ปอร์เช่คันนั้นเหลือแต่เพียงซาก ที่พอจำได้ ว่าเป็นบางส่วนของเครื่องยนต์ นอกนั้นรวมทั้งด็อกเตอร์พิพิธพร แหลกสลายไปสิ้น จบตอนที่ เก้าสิบแปด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ